ว่ามันทำอะไรวะก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก ดูซิว่ามันจะทำยังไงต่อ มันหาขวดนม แล้วมันก็เปิดจากขวดนมอันเก่าไป มาแอบดูไอ้เนย ก่อนหน้านี้มันบ่นหิวนมหิวนม แล้วหนูเข้าห้องน้ำอยู่ มันมาเคาะประตูหิวนมหิวนม หนูก็เลยบอกว่ารอก่อนรอก่อน ก็เลยมาแอบดู ว่ามันทำอะไรวะก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก แล้วดูมันตักนมถูกด้วย ช้อนที่หนึ่ง ช้อนที่สอง ช้อนที่สาม เอามือปาดให้พอดีก่อนเทด้วย นมสี่ช้อนน้ำสี่ออนเป๊ะ ก็ยังแอบดูมันอยู่นะว่ามันจะทำยังไงต่อ มันจะทำได้ไหม มันก็พยายามปิดฝานมแล้วก็แอบ แต่เหมือนมันจะเห็นนะ แต่หนูก็ยังแอบอยู่ไม่ให้มันเห็น ดูซิว่ามันจะทำยังไงต่อ มันหาขวดนม แล้วมันก็เปิดจากขวดนมอันเก่าไปใส่ฝาขวดนมอันใหม่ หมุน แล้วมันก็เขย่ากิน มาแอบดูไอ้เนย ก่อนหน้านี้มันบ่นหิวนมหิวนม แล้วหนูเข้าห้องน้ำอยู่ มันมาเคาะประตูหิวนมหิวนม หนูก็เลยบอกว่ารอก่อนรอก่อน ก็เลยมาแอบดู ว่ามันทำอะไรวะก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก แล้วดูมันตักนมถูกด้วย ช้อนที่หนึ่ง ช้อนที่สอง ช้อนที่สาม เอามือปาดให้พอดีก่อนเทด้วย นมสี่ช้อนน้ำสี่ออนเป๊ะ ก็ยังแอบดูมันอยู่นะว่ามันจะทำยังไงต่อ มันจะทำได้ไหม มันก็พยายามปิดฝานมแล้วก็แอบ แต่เหมือนมันจะเห็นนะ แต่หนูก็ยังแอบอยู่ไม่ให้มันเห็น ดูซิว่ามันจะทำยังไงต่อ มันหาขวดนม แล้วมันก็เปิดจากขวดนมอันเก่าไปใส่ฝาขวดนมอันใหม่ หมุน แล้วมันก็เขย่ากิน มาแอบดูไอ้เนย ก่อนหน้านี้มันบ่นหิวนมหิวนม แล้วหนูเข้าห้องน้ำอยู่ มันมาเคาะประตูหิวนมหิวนม หนูก็เลยบอกว่ารอก่อนรอก่อน ก็เลยมาแอบดู ว่ามันทำอะไรวะก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก แล้วดูมันตักนมถูกด้วย ช้อนที่หนึ่ง ช้อนที่สอง ช้อนที่สาม เอามือปาดให้พอดีก่อนเทด้วย นมสี่ช้อนน้ำสี่ออนเป๊ะ ก็ยังแอบดูมันอยู่นะว่ามันจะทำยังไงต่อ